สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮามีขนมจีนอบแห้งค่ะ นี่ค่ะ สั่งมาจากเพจบ่าวแดงเนาะ อันเฮาก็จะมาลองกินเบิ่งค่ะ ว่ามันเหนียวนุ่มดีไหม สมคำล่ำลือบ่พี่น้อง สิกินกับอิหยังเกาะ น้ำปลาร้านี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่น้ำปลาร้าของเฮาเนาะเนี่ย เฮาอันนั้นแล้ว นี่ เทน้ำปลาร้าราดลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ก็สิขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อ นี่ จะขออนุญาตใส่มือดูดิ ว่ามันอันนั้นบ่ เหนียว เหนียวนุ่มสมคำล่ำลือบ่ นี่ พี่น้อง เบิ่งเส้น เหนียวบ่เหนียว นี่ อันนี้ลวกแค่สองห่อ เฮาอยากกินเวลาใดเฮาก็ได้กินนั่นแหละพี่น้อง เอาง่ายๆ มีติดบ้านไว้บ่เสียหายเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ เหนียวนุ่ม อุ้ย เส้นเหนียวเส้นยาวคัก คลุกเข้าให้เข้ากันแล้วบัดนี้เฮาก็สิลองกินเบิ่งก่อนบัดนี้ อันนั้นบุนี่ น้ำปลาร้าพอบุ นี่ผักของเฮานี่ เหนียวคัก เหนียวบ่เหนียวก็จนได้ตัดนะพี่น้อง อันเห็นสองห่อเลยนี่ เห็นเนี่ยห่อขนาดเนี่ย ลวกสองห่อ นึกว่ามันนิดเดียว บ่นิดเดียวซะแล้วค่ะ อุ้ย เส้น สุดยอด ผักนี่ก็ซื้อมาจากตลาดบางแลงนั่นนะเขาเอิ้นผักอีหยังบุ เผ็ดบัดนี้ ธรรมดาปกติถ้าลวกแค่ห่อเดียวนี่ก็คือสิพอดีดอก ว่าแม่นมันสิบ่หลาย เส้น เส้นเหนียวคัก คลิปนี้ก็บ่ได้มารีวิวเด้อจ้ะเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันสิยาวเกิน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปค่ะ นี่ค่ะ